Grow a garden.
3 อันดับผลไม้สุดแพงที่ทั้งหายากและเท่มากอีกด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหากล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอย่างคิตสึเนะแรคคูนหรือดิสโก้แล้วก็ อย่าลืมแวะไปดูที่ Woop Shop กันนะ ลิงก์อยู่ที่หน้าช่องเลย ฝาก Woop Shop ไว้ในใจด้วยนะ
ถ้าทุกคนยังไม่มีคิตสึเนะแล้วก็กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ชื่อไว้ด้านล่างเลยนะ คิตสึเนะอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะ
อันดับที่ 3 นั่นก็คือเจ้ามูนเมลอน ในอดีตเจ้าตัวนี้เคยเป็นผลไม้ที่แพงที่สุดในเกมเลยเนอะ แต่ความนิยมก็ลดลงไปหน่อย เมื่อเจอกับเจ้า ใครเดาออกไหมนะ อันดับที่ 2 นั่นก็คือเจ้า Candy Blossom พืชที่แพงเป็นอันดับ 2 ของเกม แถมถ้าพูดถึงความหายาก บอกเลยว่าเจ้าเนี่ยน่าจะหายากสุดแล้ว ถึงผ่านมาหลายเดือน หลังจากเข้ามาในเกม แต่ก็ยังเป็นพืชที่คนต้องการเยอะมาก และยังแพงมากๆอยู่ดี อันดับที่ 1 Bone Blossom พืชใหม่จากอีเวนต์ไดโนเสาร์เรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงเลย แพงแบบสุดๆ ไปเลยแม่ แถมหาได้ง่ายอีกด้วยนะ ถึงตอนนี้หมดอีเวนต์ไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นพืชที่แพงที่สุดในเกมอยู่ดี แล้วต้นที่แพงที่สุดในสวนของทุกคนคือต้นอะไรกันนะอ๋อแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมของพี่ด้วยนะ